มีอาการเป็นเรื่องของต่อมลูกหมาก เมื่อไหร่อย่างไรครับ
ประมาณเจ็ดปีที่แล้วครับผม
ครับอาการมันเป็นยังไงฮะเริ่มต้น
ก็เริ่มต้นจาก การฉี่กระปิดกระปอย
อืม
นะฮะแล้วกลางคืนก็ลุกมาฉี่บ่อย
อือหือ
นะครับ
สุขภาพปกติดี
ปกติดีครับ
ไม่มีอาการอย่างอื่นไม่มีโรคประจำตัวอย่างอื่น
อ๋อไม่มีฮะ
มีมีไหมฮะ
ไม่มีครับ
มีการตรวจสุขภาพประจำปีไหมฮะ
มีครับมี
มีแล้ว
ปีละครั้ง
ปีละครั้งนะฮะเอ่อล่าสุดที่เป็นก็คือเมื่อ
ครับ ปีห้าสาม
ปีห้าสาม
ครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
สี่สิบไอ้โทษทีห้าสิบ
อือหือหายไปสิบเลยนะฮะ อ่า
ห้าประมาณห้าสิบหกครับ
ห้าสิบหกนะก็เป็นปกตินะฮะอาจารย์ฮะสำหรับผู้ชายวัยสักห้าสิบขึ้น
ครับ
ค่ะเป็นปกติค่ะเป็นแทบทุกคนเลยค่ะ
แทบทุกคนนะฮะไอต่อมลูกหมากนี่จะมาแต่แล้วแต่อาการใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็เอ่อพอสูงอายุขึ้นเนี่ยนะคะมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศอะนะคะ
ครับ
มันก็เราจะพบแทบทุกคนเลยนะคะ
ผู้ผู้ชายก็จะเป็นต่อมลูกหมาก
ค่ะ
ส่วนผู้หญิงก็จะเป็นเรื่องของ
วัยทองมากกว่าค่ะ
เต้านมบ้าง
เออไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นอาการเนื่องมาจากวัยทองคือฮอร์โมนเพศหมดมากกว่าค่ะ
อ๋อที่เกี่ยวกับฮอร์โมนนะฮะอ่ะเสร็จของคุณชันชัยก็คือปัสสาวะกระปิดกระปรอย
ค่ะ
ครับ
มันมันยังไงฮะสังเกตยังไงฮะ
ก็สังเกตคือกระปิดกระปอยคือฉี่ฉี่แล้วไม่ไม่ไม่สุดดี
อืมอืม
แล้วก็หยดติ้งติ้งแล้วก็ฉี่บ่อย
อ่าฮะ
ครับ
วันหนึ่งกี่ครั้งยังไงฮะ
ก็ เข้าห้องน้ำบ่อยก็วันประมาณสิบกว่าครั้ง
คือปวดก็เข้า
นะปวดรู้สึกปวดก็เข้าแต่ว่าฉี่ไม่ออก
แต่พอเข้าไปแล้วก็ปัสสาวะไม่ออกฉี่ไม่ออก
ก็ อ่า ใช่ครับใช่
แล้วก็ต้องเดินออกมา
ก็เดินออกมาก็ปกติก็ทำ
อือฮะ
ครับ
อือฮะแล้วเวลาอั้นปัสสาวะอั้นได้ไหม
อั้นอั้นไม่ได้
อั้นไม่ได้เลย
อั้นไม่ได้ฮะ
เออปวดยังไงต้องเข้า
ต้องเข้า
ถูกไหมฮะแล้วตอนนอนเป็นยังไงฮะ
ต้องเข้า ตอนนอนก็ต้องลุกขึ้นมาฉี่บ่อย ก็ฉี่กระปิดกระปอยเหมือนกัน
อืม กลางดึกอย่างนี้
อ่าวันคืนหนึ่งประมาณสามถึงสี่ครั้ง
โอ้โห สงสัยไหมว่าตอนแรกว่าเป็นอะไร
ก็ไม่ไม่ก็ไม่ไม่ได้สงสัยอะไรเพียงแต่ว่าไปตรวจสุขภาพทุก อ่าประจำปีทุกครั้งอ่าปีปีละครั้งนะฮะปีละครั้งเสร็จแล้วก็ค่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
พี เอส เอ ใช่ไหมฮะ
อืม
ค่า พี เอส เอ มันสูงขึ้น
มันคือค่าอะไรฮะคุณหมอบอกเป็นค่าเกี่ยวกับอะไรฮะ
ซึ่งคน
เป็นเอ่อ prostate specific antigen ค่ะเป็นค่าที่บอกถึง เอ่อความผิดปกติหรือสภาพของ ต่อมลูกหมากอะค่ะ
อืมอือหือตอนนั้นไปตรวจแล้ว
ตรวจแล้วก็ปกติก็จากศูนย์ถึงสี่คนปกติใช่ไหมอาจารย์
ไม่เกินสี่ใช่ไหมฮะ
ไม่เกินสี่
อ่าฮะ
ผมก็ขึ้นไปถึงหก
ถึงหก
ถึงหกก็ ก็ไปตรวจ
ครับ
ก็ทางทางโรงพยาบาลบอกว่าแนะนำให้ไปหาหมอเฉพาะทาง
อืม
ผมก็ไปหาหมอเฉพาะทาง
ทางไหนอะฮะ
ทางทาง
Urology ค่ะ
อ่า
<laughs>
เขาบอกแค่นี้ฮะ
อ่าอ่าอ่าเขาส่งตัวไปอีกแผนกหนึ่งว่างั้น
ครับ อ่า อ่าอ่า
อ่าฮะ
ก็ก็ไปไปเช็ค
ครับ
ก็ค่าออกมาก็เป็นเป็นเจ็ดแล้ว
อ่าเพิ่มขึ้นไปอีก
เป็นเจ็ดแล้ว ก็หมอก็ให้ยาแก้อักเสบมาแก้อักเสบกับยาก็ขยายท่อปัสสาวะ
อืม อือหือ
นะครับเอ่อก็ทานได้ก็หมอนัดอีกสามเดือนมาตรวจ
ครับนั่นคือวิธีการรักษาเบื้องต้น
อ่าเบื้องต้นก็ กินก็ จากจากเจ็ดก็ลงมานิดหน่อย
ครับ
ก็หมอก็ให้ยามาทานอีกเหมือนเดิม
อืม
นะฮะเสร็จแล้วก็ก็นัดไปอีกสามถึงหกเดือน
ครับ
ก็ไปตรวจ
ก็ยังเหมือนเดิมอีก
ก็ ขึ้นไปเป็นสิบสามแล้ว
โอ้โห
ฮะขึ้นไปสิบ
ขนาดกินยาแล้วนะ
ฮะ ก็ขึ้นไปสิบสามหมอบอกว่าเอ๊ะ
อือฮะ ไม่ดีละ
ตอนโทษทีตอนตอนช่วงที่หกที่เจ็ดเนี่ยทางทางหมอ
ครับ
ก็มีตรวจอ่าเอาตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
คือก็คงสงสัยว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่า
อ่าใช่ก็ตรวจแล้วผลออกมาก็ปกติ
เออ อืม
ปกติครับ เสร็จแล้วก็ก็ให้ยามาทานเหมือนเดิม
แต่ แต่ไอ้ค่านั้นกลับสูงขึ้น
สูงขึ้นถึงสิบสาม สิบสามเมื่อเดือนเมษาอ่ามีนาปลายบานปีปีห้าสาม
ครับ อืม
เฮ้ยห้าห้าสามใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับก็ผมบอก หมอผมขอเที่ยวก่อนได้ไหม
ฮะ
<laughs> ผมขอเที่ยวก่อนได้ไหมเพื่อเพื่อจะมาตัดชิ้นเนื้อใหม่อีก
ไปตรวจอีกรอบหนึ่ง
ก็คือตัดตัดชิ้นเนื้อใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ่า
ผมก็ไป ขอขอไปเที่ยวก่อนเมษาสงกรานต์
ครับครับ
ก็กลับมาหลังจากจากเที่ยวกลับมาก็เปิดทีวีดู
อืม
อ่า เจออาจารย์หมอกับเจอดรเสรี
ครับ
ก็ผมก็นั่งฟังผมติดใจคำเดียวก็คือ เอ่อคำคำว่าสมดุลร่างกาย
อืม
การปรับสมดุลของร่างกาย
อืม
คือถ้ามันเหมือนเหมือนกษัตริย์จีนนะหยินกับหยางให้มันเท่ากัน
ครับก็คือถ้ามันสมดุลซะ
มันก็หายปกติ
มันก็หายปกติ
ครับผม
อันนั้นคือคำที่คุณชาญชัย ประทับใจ
ประทับใจ
นะตอนนั้น
ผมก็ ประมาณวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาถ้าจำไม่ผิด
อืมอืม
ก็มาที่นี่เลย
เดี๋ยวผมถามนิดนึงย้อนกลับไปตอนที่ปัสสาวะกระปิดกระปอยเนี่ย ต่อครั้งต่อครั้งเนี่ยมันเว้นระยะนานแค่ไหน
หมายถึงก็ประมาณชั่วโมงกว่า
ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะเอาง่ายๆเฉลี่ยชั่วโมงหนึ่งต้องเข้าชั่วโมงหนึ่งต้องเข้าอันนี้เพื่อเป็นความรู้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคุณสุภาพบุรุษหรือคุณผู้ชายท่านใดที่มีอาการคล้ายๆอย่างนี้
ชั่วโมงนึงเดี๋ยวก็เดี๋ยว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 ก็ ใช่ใช่ ครับครับ
นะครับเสร็จแล้วพอมาที่มาที่ Operation บิม
ครับก็รับรับประทาน ก่อนตอนตอนเช้าสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ด
อันนี้คือหลังจากที่คุณทราบว่าค่า พี เอส เอ ของคุณเนี่ย
ไปถึงสิบสาม
มันไปถึงสิบสาม
สิบสามแล้ว
แล้วหมอฟันธงว่าเป็นอะไรหรือยังฮะ
เออไม่ไม่ไม่ได้ฟันธงไปเพียงแต่ว่าหมอ ขอตรวจตัดชิ้นเนื้อไปตรวจใหม่ครั้งหนึ่ง
ก็คือจะไปตัดอีกทีนึงเพราะค่ามันเพิ่มขึ้นไปสูง
ผม อ่ามันมันขึ้นเรื่อยๆฮะขึ้นเรื่อย
คือพฤติกรรมก็ไม่ดีขึ้นด้วย
ใช่ใช่
ก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ปัสสาวะกระปิดกระปอยต้องลุกขึ้นมากลางดึก
ครับครับ ครับ
ปัสสาวะไปแล้วก็ไม่สุด
กลางคืนนี่ลุกมาประมาณสี่ครั้งมันก็นอนไม่เต็มที่นะฮะ
แต่ในใจลึกๆกลัวไหม
ก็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 กลัวอยู่ว่าอาจจะเป็น
อืม อืม
นะฮะอาจจะเป็นเพราะค่ามันมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
อืมฮึ ทำ อืมมันสูงได้ถึงเท่าไหร่ครับอาจารย์ไอ้ค่า พี เอส เอ ที่ที่
เอออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าสูงขึ้นเท่าไหร่ค่ะ
เออ
มันมันแล้วแต่คนอะว่าเป็นถึงขนาดไหนถ้าเป็นถึงขั้นมะเร็งมันก็อาจจะสูงขึ้นกว่านี้อีกเยอะ
อ๋อคือถ้าจากนี้ไปมันจะพัฒนาไปเป็นมะเร็ง
นะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณชาญชัยคงพอจะทราบ
ครับใช่ครับ
ก็เสียวๆอยู่
ครับ
อ่าเสร็จแล้วเข้ามาหาอาจารย์เพื่อที่จะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ Operation บี ไอ เอ็ม หวังว่าอะไรฮะ
ก็ตัด ก็ตัดสินใจซื้อเลยฮะ
อืม
ก็เข้ามาก็ก็คือประทับใจคำคำนี้เองฮะว่า
อืม
ความสมดุลของร่างกายทุกอย่างหยินกับหยางถ้ามันเท่ากัน โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มี
เอ้าในเมื่อเรา
อันนี้อันนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ
แต่ก่อนหน้านั้นนะคุณทานยามาแล้ว
ทานยาก็ยาทางทางคุณหมอให้มา
อืมอืม
ซึ่งผมก็ดูแล้วว่าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์จาก จากผลไม้
อ่า มันไม่มีสารเคมีอยู่แล้ว
ไม่มีสารเคมี
อ่า
ผมก็ตัดสินใจ ซื้อทานเลย
คือยาที่หมอให้ ไม่ให้ผลในทางบวก ถูกไหม
ฮะฮะ
อ่าผมพูดถูกนะฮะคือคุณหมอที่จ่ายยามาให้เนี่ยคือคุณทานยาแล้วไม่ดีขึ้น
ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะคุณเลยจะลองพึ่ง ทางเลือก
ใช่ครับ
ก็เลยเข้ามาหาผลิตภัณฑ์ Operation บี ไอ เอ็ม
ใช่ครับ
เสร็จแล้วทานยังไงฮะเริ่มต้น
ก็เช้าก่อนอาหาร หนึ่งชั่วโมงสองเม็ด
ครับ
ก็ก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงสองเม็ด
สองเม็ด
ครับ
อ่าฮะทานไปสักเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่ามันมีความ ไม่ปกติเกิดขึ้นในร่างกาย
ก็ ตรงตรงนั้นก็ประมาณสามเดือน
อืม
สามเดือนคือผมก็ไป หมอนัดเช็คอีกที
อืม
คือไปไปพิสูจน์ว่าโอเคมันมันได้ผลไหม
คือจะพิสูจน์ว่าบิมของเราได้ผลไหมอ่า
อ่าก็ไปไปตรวจกับหมอคนเดิม
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่าลดลงเหลือสี่กว่า
จากสิบสาม สิบสามนี่คือตัวเลขหลังสุด
จาก อ่า
ที่คุณหมอจ่ายยาให้แล้วคุณรู้ผล
ใช่ครับ ครับ
ยังไม่ได้ตรวจชิ้นเนื้อ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
พอรับประทานบิมไปได้สามเดือน
ครับ
ถูกไหมฮะ
ก็อยากพิสูจน์ว่าเอ้ยมันมันได้ผลไหม ก็ไปนัดหมอ
ระหว่างสามเดือนมีทำอะไรไหมฮะ
ไม่มีฮะไม่มี
ยาที่คุณหมอให้ยังทานอยู่ไหมฮะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ทาน
ก็ไม่ทานด้วย
ไม่ไม่ทานเลย
ทานแต่บิม
คือคือจะพิสูจน์ว่าโอเคถ้าถ้ายาของหมอกับเอ่อบีมร้อยเนี่ย
อืม
อืม มันเอ่อตัวเป็นเป็นตัวไหน
ทานสูตรสีอะไรครับ
สีเขียวฮะ
สีเขียวสามเดือนโดยที่ไม่มีปัจจัยอื่นเลย
ไม่มีฮะไม่มี
คือเวลาที่เราเราจะพิสูจน์อะไรบางอย่างเนี่ยหลายๆคนชอบทำวิธีนี้ก็คือตัดยาที่หมอสั่งซึ่งอาจารย์อำไพเองเนี่ยจะแนะนำอยู่เสมอว่าไม่ควรทำถูกไหมฮะอาจารย์ครับนะฮะอ่ะเสร็จแล้ว <laughs> สามเดือนผ่านไป ค่า พี เอส เอ ของคุณที่ค่าวัดเรื่องของไอ้ต่อมลูกหมากลดเหลือ
สี่จุดนิดหน่อยฮะ
อันนี้คุณหมอเป็นคนบอกอีก
ฮะก็อ่านอ่านจาก
อาจจะค่านี้
จาก จากค่านี้
อ้าวถามอาจารย์พิเชษครับ
ถามว่าทำไมมันถึงลด
ครับ
ครับ ก็จริงๆผมผมเรียนว่าอย่างนี้ ผมก็เคยมี พี เอส เอ สูงนะ
ครับ
แล้วผมก็กินเม็ดหนึ่งสองเม็ดปีหนึ่งผมก็ลดลงมาได้
อืม
แต่นั่นปีเม็ดสองเม็ดเท่านั้นเองนะครับ แต่อย่างกรณีเนี้ย ตอนนี้ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันทำไมถึงลดนะ แต่นี้เราเข้าใจแล้วล่ะ
ครับ
เพราะเราได้มีการเจาะเลือดของคนที่กินสี่แคปซูลต่อวันนะฮะ แล้วก็พบว่ามันมีปริมาณของ
อืม
ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น
ครับ
ซึ่งจะไปกด ที เอช สอง นะครับ ขณะเดียวกันก็มีปริมาณของ T regulator เพิ่มขึ้น ซึ่งก็ไปกด ที เอช สอง เหมือนกัน ที เอช สอง ก็คือเม็ดเลือดขาวนะฮะ ซึ่งจะทำให้เกิดอาการอักเสบนี่แหละ เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเอง แล้ว แล้วอาการของ prostate gland เนี่ย คือต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ย ก็เกิดจากการอักเสบที่เป็น
ครับ
ผลจากการที่มีเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง มากเกินไปนะครับ
มา อืม
เมื่อเป็นเช่นนั้นมันก็เราก็จะลดลงนะครับ ลดลง
ซึ่งมันเป็นมันเป็นเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็น อาการตามวัยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อาการตามวัยครับ อันนี้อาจารย์ตอบได้แล้ว เพราะไม่ได้บอกว่าสั่งใช้ยา
เดี๋ยวอาจารย์อำไพก็ตอบแล้วฮะไม่มีลูกหมากตอบไม่ถูก
ที่จริงต้องอาจารย์พิเชษเป็นคนตอบนะถึงจะถูก
ใช่เพราะอาจารย์พิเชษพอเจอเรื่องมะเร็งอะไรนะ
มะเร็งมดลูก
รังไข่แกก็จะตอบไม่ถูก
คืออันนี้มันเป็นเอ่ออาการที่มักจะเกิดขึ้นเสมอในผู้ชายที่สูงอายุขึ้น
ครับ
เอ่อซึ่งถ้าต่อมลูกมันมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะมันทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ยขยายโตขึ้นพอขยายโตขึ้นมันก็ไปเบียดบังท่อ
อืม อืม อ
ท่อืปัสสาวะมันก็เลยทำให้ปัสสาวะลำบากมันก็จะปวดปัสสาวะบ่อยเพราะว่าปัสสาวะค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะใช่ไหมฮะแต่ว่าเวลาไป
ม อืม อืม
ถ่ายออกเนี่ยมันจะออกไม่ไม่หมดออกไม่สุดเพราะว่ามันโดนเบียดบังอยู่
เหมือนสายยางถูกบีบเอาไว้อ่าฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าปัสสาวะไม่หมดแล้วก็เหลือค้างอยู่
ครับ
นะมันก็จะหมักหมมนะฮะ
อืม
มันก็จะติดเชื้อ
อือฮึ
พอติดเชื้อปั๊บมันก็เกิด ต่อมลูกหมากอักเสบ
ครับ
นะครับซึ่งก็นำไปสู่อาการที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นอาการเจ็ดนี้เวลาที่รู้สึกเป็นแล้วก็พยายามจัดการให้ให้ให้หมดไป
อ๋อ ครับ
จะเร็วที่สุด
อือฮึ
ให้เร็วที่สุดจะดีที่สุด
อย่างกรณีของคุณชาญชัยนี่ทานถึงสามเดือน
ผมผมคิดว่าสามเดือนรู้สึกจะนานจัง
ครับ
นะก็อาจจะผมผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่า ผลิตภัณฑ์ Operation ของเราทุกตัวเนี่ยช่วยอาการต่อมลูกหมาก ผิดปกติได้
ครับ
นะครับทุกตัวเพราะมันมีลด ที เอช สอง เกือบทุกตัว
อืม
ตัวที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดนะครับ จริงๆผมก็ไม่เคยเปรียบเทียบนะเอาแต่ละตัวมาเปรียบเทียบแต่คิดว่าจากการที่เราดูผลการทดสอบเนี่ยน้ำมังคุดอาจจะดีที่สุด น้ำมังคุดเพราะมันไปลดเพิ่ม
อ๋อ
ที เอช หนึ่ง แล้วก็ไปลด ที เอช สอง และขณะเดียวกันก็ P regulator ไปลด ที เอช สอง ด้วยแล้วก็เป็นตัวที่อาการลดอาการอักเสบได้ดีขึ้นแต่คุณชาญชัยเนี่ยกินแคปซูลสีเขียวก็จะได้อย่างอื่นขึ้นมานะอย่างอื่นก็คือความแข็งแรง
ครับ
นะผิวสวยหน้าใสจิตใจสบายกินได้นอนหลับเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เยอะแยะเลยตามมาเยอะแยะนะครับ
เออ <laughs> ทุกวันนี้เชื่อเลย
เชื่อเลยฮะเชื่อ
เชื่อเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ
ครับ